สิ่งเป็นโนราจะหนีตัวตนที่แท้จริงไปทำไม
สิ่งมันไม่ทันสมัยอ่ะ
แต่ถ้าทุกคนคิดแบบเนี้ยโนราก็จะเหลือแต่ชื่อ
เมื่อสิงห์มองว่าคณะมโนราของพ่อล้าหลังไม่ทันสมัยแต่จำเป็นต้องสืบทอด แม้ใจจะเอ็นเอียงไปทางการตั้งวงดนตรีมากกว่า ความคิดต่างกันของคนสองรุ่นนำไปสู่ความพยายามปรับการแสดงศิลปะพื้นบ้านในภาพยนตร์เรื่องเซิร์ช ผลงานเอกชัย ศรีวิชัยที่เป็นทั้งผู้กำกับและวางโครงเรื่อง ได้รับทุนสนับสนุนจากองค์กรท้องถิ่นทางภาคใต้และกระทรวงวัฒนธรรม โดยมีผู้กำกับมากฝีมือคนสนิทภาคภูมิวงจินดารับหน้าที่โปรดิวเซอร์หลังจากเคยร่วมงานกันมาตั้งแต่ปี 2547 ในหนังรักแดนใต้เรื่องฟอร์มาลินแมนรักเธอเท่าฟ้า แรงบันดาลใจในการทำหนังบอกเล่าเรื่องราวทางวัฒนธรรมของเอกชัยส่วนหนึ่งมาจากการอ่านหนังสือของพ่อมโนราพุ่มเทวาหรือขุนอุปถัมภ์นรากรเมื่อครั้งเคยรำมโนราถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
การที่จะเอาศิลปวัฒนธรรม ในแขนงมโนราหรือแขนงไหนก็ตามแต่ ไปสื่อผ่านบันเทิง ลงมาในรูปแบบของภาพยนตร์เนี่ยพี่ว่า คนมันจะจำง่าย แล้วก็ มันจะ รับรู้กันทั้งประเทศได้เร็วไวทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางมากกว่าตัวหนังสือที่ไปขึ้นแบบทางราชการ
หนังมันก็คือวัฒนธรรมแหละ วัฒนธรรมมันมีหลายแบบมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรำการฟ้อนรำหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ หนังตะลุงนู่นนี่นั่นคือทุกอย่างอ่ะมันก็เป็นวัฒนธรรมได้เพียงแต่ว่าเราจะหยิบยกมายังไงให้มันรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวเป็นบันเทิงหน่อยดูแล้วสนุกหน่อยอะไรอย่างนั้นมากกว่าถ้าผมซูมออกมา เนี่ยเราอาจทำเป็นรอย
ทำงานเองตั้งแต่กระบวนการแรกจนกระบวนการสุดท้ายครับเพราะต้องการที่จะให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมามีความสมบูรณ์มากที่สุดซึ่งภาพยนตร์เรื่องเซอร์ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของ post production ครับแต่อย่างที่เห็นทางด้านหลังนี้แล้วก็กำลังประชุมกันเคร่งเครียดอยู่ขณะนี้ก็คือคุณเอกชัยกำลังเตรียมการออกแบบโปสเตอร์ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเพราะนี่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นปราการด่านแรกในการทำให้คนดูสนใจหนังเรื่องนี้นั่นเองครับ นอกจากเป็นนักร้องอีกภาพจำของเอกชัยยังเป็นผู้ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นใต้อย่างมโนรา ที่เจ้าตัวพยายามสืบสานมาทั้งชีวิต ตั้งแต่เป็นคณะศรีวิชัยโชว์มาจนถึงคณะมโนราเอกชัยไพศาล ที่ปรับรูปแบบมาเน้นการรำมโนราเพิ่มขึ้นเป็น80%ทั้งยังส่งเสริมบุคลากรรุ่นใหม่ที่ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นผ่านการให้ทุนการศึกษา เช่นไพศาลขุนหนูนักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่องเซิร์ช ที่ฝึกรำมโนรามาเกือบ 20 ปี
มาพูดดูถูก
ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังมีคณะมโนราดังภาคใต้มาร่วมแสดงทางคณะมโนราศรีทนและคณะมโนราเทพศรัทธาเพื่อให้ผู้ชมได้รู้จักในวงกว้าง
แกพูด มานานแสนนานแล้วครับว่าอยากจะทำภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่ง ซึ่งให้เป็นภาพยนตร์ของคนใต้ เมื่อก่อนนะครับผมว่าเหมือนวัยรุ่นรุ่นผมเนี้ย จะมองโนราว่า เป็นเรื่องที่เชย เป็นเรื่องที่ล้าสมัย ถ้ามีคนถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรวะเป็นโนราเงี้ยครับ ก็จะแบบเอ้ยมีเพื่อนหัวเราะไหมว่าเที่ยวลำกินเต้นกินลำกินอย่างเงี้ยครับแต่ณปัจจุบันนี้ผมว่าการลำโนราเป็นอะไรที่เท่
วัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ย มันเป็นมนต์เสน่ห์มาก มนต์เสน่ห์ตั้งแต่ดนตรีมนต์เสน่ห์ตั้งแต่ภาษามนต์เสน่ห์ตั้งแต่ การกินการอยู่การใช้ชีวิต ของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งรักษารากเหง้าของวัฒนธรรมท้องถิ่น แม้กระทั่ง ภาวะของเศรษฐกิจของตัวเองที่เป็นอยู่เนี่ยอดอยาก แต่ได้แบกวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งเกิดความขัดแย้งกับเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเป็นลูก
ภาพยนตร์เรื่องเซอร์จัดฉายรอบปฐมทัศน์ในวันที่ 2 เมษายนนี้ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ และยังเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน